ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2308 เมื่อกองทัพพม่านำโดยมังมหาอาราธาและเนเมียวสีหบดีบุกมุ่งตรงสู่กรุงศรีอยุธยาระหว่างทางกองทัพพม่าได้รุกรานและทำลายบ้านเมืองผู้คนต้องหนีตายแต่ในความมอสิ้นหวังนั้นเองณบ้านบางระจันเมืองสิงห์บุรีได้เกิดการรวมตัวของชาวบ้านผู้กล้าหาญนำโดยผู้นำที่หลากหลายเช่นนายแท่นนายโชตินายอินนายเมืองขุนสันพันเรืองนายทองแสงใหญ่นายดอกนายทองแก้วโดยเฉพาะพระอาจารย์ธรรมโชติผู้เป็นที่พึ่งทางใจพวกเขามีจุดประสงค์เดียวคือปกป้องผืนแผ่นดินเกิด ชาวบ้านบางระจันได้รวมกำลังกันสร้างค่ายป้องกันชั่วคราวขึ้นอย่างแข็งแกร่งแม้จะมีเพียงอาวุธที่หาได้ตามท้องถิ่น เช่นดาบหอกและปืนคาบศิลาพวกเขาก็ฝึกการต่อสู้ และวางแผนการรบอย่างชาญฉลาดเมื่อกองทัพพม่าส่งกำลังเข้าโจมตีค่ายบางระจันเป็นครั้งแรกชาวบ้านบางระจันก็สามารถต้านทานการบุกได้สำเร็จและสร้างความเสียหายให้แก่กองทัพพม่าอย่างหนักทำให้พม่าต้องถอยทัพไปนี่เป็นจุดเริ่มต้นของวีรกรรมอันยิ่งใหญ่หลังจากชัยชนะครั้งแรกกองทัพพม่าไม่ยอมแพ้ได้ส่งทัพเข้าโจมตีค่ายบางระจันอีกหลายครั้งแต่ชาวบ้านบางระจันด้วยความสามัคคีและความกล้าหาญได้ต้านทานการโจมตีของพม่าได้ถึง 11 ครั้ง ในการรบแต่ละครั้งชาวบ้านบางระจันได้แสดงให้เห็นถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ผู้นำหลายท่านได้พลีชีพในการรบอาทินายทองเหม็นนายจันหนวดเขี้ยวและนายทองแสงใหญ่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดแม้จะขาดแคลนกำลังพลและยุทธปัจจัยแต่กำลังใจของพอท้ายที่สุดด้วยการที่ชาวบ้านบางระจันขาดแคลนปืนใหญ่และกระสุนดินปืนแม้จะพยายามขอความช่วยเหลือจากกรุงศรีอยุธยาแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองกองทัพพม่าจึงได้ส่งสุกี้พระนายกองพร้อมกำลังพลจำนวนมากเข้าโจมตีโดยใช้ปืนใหญ่ระดมยิงทำลายค่ายอย่างหนักเมื่อค่ายแตกชาวบ้านบางระจันจำนวนมากเสียชีวิตอย่างกล้าหาญในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2309 แม้ค่ายบางระจันจะแตกพ่ายแต่วีรกรรมของชาวบ้านบางระจันได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไทยในฐานะสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความเสียสละความสามัคคีและความรักชาติพวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณที่ไม่ยอมจำนนต่ออริราชศัตรูและเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยรุ่นหลังได้ตระหนักถึงคุณค่าของอิสรภาพและความสำคัญของการปกป้องแผ่นดินเกิดตราบจนทุกวันนี้